มันกลัววิ่งออก
อ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับ FC นะฮะ
ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็รัดเชือกไม่อยู่
อืม
นั่นทำไม
นี่นะครับ
ต้องไปรัดเชือกไม่ต้องทำอะไรเลย
รถเจ้ายาวปานใดนี่
อันนี้น่าจะ6 เมตรนะ
6 เมตรโอ้พอดีได้
ก็พอดีนะครับออฟฟิศ
รถข่อยได้เฮือนข่อย
นะฮะ
มันเฮือนข่อยก็สิประมาณ5 เมตร50
เราต้องทำแบบนี้ยึดแบบนี้มาไม่กระดุกกระดิกนะ
ยึดแบบนี้เลยนะครับผม
วิ่งเต็มที่เลยหลุมขนาดเท่าหัวเข่าแล้วโดดเลย
โอ้ มันเป็นแบบนี้พี่น้อง
เพราะว่ายึดติดเลย
ก็ไม่ใช่บ้านเรา
อ๋อแน่นเลย
อ่ะฮะ
เพิ่นเชื่อมใส่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋
นี่
ไม่ต้องกลัว
อ มีหน้ามันถึงแข็งแรงนะครับเนาะไม่ต้องมัดนะฮะ FC เชื่อมใส่ อันนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านแอดชิดกันนะฮะว่าอยู่ตรงไหน
ดูไว้นะครับ นี่จะกางเต็นท์นอนบ่ตรงนี้นะ
เอออะไรมัน
เออ
ทำลานไว้ก่อนนะครับ
เออ
ของข่อยได้เทพื้นอยู่
ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆนะ
ฮะ
นึกว่าจะทำลานตะกร้อฟุตบอลไม่ใช่เนาะ
<laughs>
ไม่ อันเนี้ยน่าจะปล่อยให้เช่าได้นะวันละ20 บาทกลางเต็นท์นะฮะ
มาเลย เตะตะกร้อเนาะ
ของพี่แอนนี่คือยังไม่ได้สร้างเนาะ
ถึงเน็ตก็ได้
เท
ยัง
ใกล้เลยนี่
ไว้ก่อน
กำลัง
อ่
ใกล้แล้ว
ไอ้ที่พา
า
เห็นบอกว่า
เลาะดูอะไรพี่น้อง
นี่แล้วของข่อย
เดือนนี้จะซื้อเหล็กแล้วแอร์แฟมิลี่
เอ้ยบาทนี้ ของเจ้าอยู่มองไหน
นี่แล้วเนาะ
มันจะเทตอนไหน
เออเจ้าสีเทตัวใดคอยสิได้มาซอย
ต้องเทเนาะคนอาชีพเนาะ
บ่เท่แล้วว่างรถแล้วตึม
อ๋อ
วางเลย
วางเต็มเลย
อ๋อตะ
ประหยัดไป7,000
เพราะว่าเราไม่ได้นอนอยู่ตรงนี้เนาะพี่ชิดเนาะ
เออเขาบ่ได้นอนพื้นดิ
อืม
เราไม่
ถ้า
อืม
ได้นอนลงลูกรังนี้เนาะเรา
มันแน่นก็พอแล้วเนาะ
เออ
นอนพื้นบ้านเนาะ
แมน
แม่นความพิชิตอีกบาทนี้
อื ม
ปกติมาตั้งต่อหมอ
สิไปเทมันเหมือนเงินที่หนังเนาะนะ
มาบ้างตึมเลย เออ
เออทำเสา
ก็ถูกเนาะอยู่ที่กกอกก็ไม่ได้เทเนาะพี่เนาะ
เอาเสาแบบ
เออ
นี่
ถ้าตรงไหนมันไม่เท่ากันก็เอาอิฐรองเอาเนาะ
เห็นไหมเสาสั้นๆน่ะ
แล้วก็มันก็ปลูกต้นไม้ก็ได้
เออ
ที่เรามาใส่
เดี๋ยวมัน
ปลูกอะไรก็ได้
ยึดน็อตเอาอ่ะ
อันนั้นน่ะเทเต็มพื้นดินถามแน่เจ้าสิเฮ็ดอี
เออเออ
เออ
หยังหั่นโอ้ปลูกต้นไม้ก็บ่ได้
บ่ได้อีก
อื ม
ของข่อยบางนี้ข่อยปลูกต้นไม้ได้อีกข่อยบ่ต้องเทนี่
อันนั้นเขา
เฮ็
อืม
นอนในแบบนั้นเลยมั้ง
ดต่อหมอไว้แล้ว1 2 3 4
ได้สมอนเสนอให้ใส่เสาก็ได้ถ้าอยากให้มันสูงคุณว่า
ถ้าทำแบบนี้ก็มันมีพื้น
ถ้าอยากให้
ใส่เสาตันเตีย
เหมือนเดิมเนาะนาชิตเนาะ
สูงก็เสาข้างล่าง
ทำ
อืม
ก็อยู่
เปลืองไป
เป็นบ้านสอง
ได้ด้วย
อีกนะครับพี่
ชั้นเลยเหรอ
เออทำ
เออ
ก็ยังว่าสิเฮ็ดต่อหมอไว้
เป็นบ้าน
<laughs>
ยังสิมาเอาเสาอีกอยู่
ที่เฮ็ดต่อ เราอยากให้เจ้ามีเสา
อยากให้เจ้าผูกไปนอนกลางล่างแม่
เอ อเผื่อเจ้าอยากเปนอนข้างล่างเราเป็นห่วง
เออ ไปนอนตะกลางอ่ะน่ะ
บ่
ล็อกหัวหน้าชิดอยู่ตรงนี้บอกหัวหน้าชิด
นี่แหล้วของผม
อืม
ชื่อได้จะบอกว่า
นี่แหละ
ตั้งแต่เสานี่เสานี่
เสาต้นนี้
เสานี่วัดมานี่5 เมตร
โอ้เจ้าชื่อ
5 เมตร
อ๋อนี่เหรอ
รักอันนี้บนนี่บนรักของเจ้าเจ้าชื่ออยู่เนาะ
อยู่พูดง่ายอยู่ต
เจ้าก็เจอได้อ่ะ
นั่นแหละรักข่อยล่ะ
รงคันแทนาที่ยายสมอนอยู่นี้นะครับคันแทนานี่นะครับ
นี่อยู่ตรงกันแท่หน้านี่
FC นะฮะ
ข้างๆก็จะเป็นของยาอาชี
ยาอาซี
เอ้ ยเออยาอาชีแล้วก็
อ่า
ของกัปตัน
อ๋อ
เขตเดียวอีกบน
ยาอาชีกับกัปตันนะมีเป็นเพื่อนบ้านนะฮะ
ไม่ให้เด้อลำเขตเดียวเด้อ
ฝั่งนี้ก็เป็น พี่ละวันแล้วก็แอดชัย
อืม
อยู่ในโศกขึ้นมุดขึ้นหลักของใครของมันอยู่พี่น้อง
พี่ชิดก็เตรียม
พี่น้องนะครับ
เข้าโครงการบ้านหลังแรกเตรียมย้ายมานะครับ FC นะฮะหลังที่สามโอ้
หลังที่ 3 แล้ว
คิดหมายเลขเท่าไหร่
ลืมนับที่
9 ครับ
เข้า
อุดรนะฮะ
หมายเลข 9
9นะฮะ
รอคิวไปเรื่อยๆเนาะพี่ก็
ไม่ต้องเทนะครับพี่ชิดที่ยกมาตั้งโลดนะครับนะ
รอ ยกอยู่นะครับตอนนี้
เททำไมเปลืองเงินเลย
ประหยัด เออเปลืองเงินนะฮะ
ปลูกเปลือกนอนเลย
ก็แม่นความพี่ชิดเนาะเออ
แต่ว่าเรามาก็สภาพโอเคอยู่นะครับ
ของข่อยสิบ่ได้ยกมาจากกกอก
ไม่ได้
อืม
ข่อยสิสร้างใหม่ยังว่าห่วย
ยกมา
ว
สร้างใหม่แล้วที่กกอก
ิ
plan ไว้ยังไง plan ไว้ยังไง
ยกไปอุดรพุ่นแล้ว
ยกไปอุดร
ก็คือปลูกใหม่
มา
เป็นบ้าน
<laughs>
ก็ไม่มีกระดูกกระดิกนะครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้
ที่อาจจะแบบ
นะ
นะครับผมสวัสดีครับ
ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์เป็นการปลูกใหม่นะฮะก็
นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดไล
อาจจะ
อืม
ค์กดแชร์กดติดตาม
เป็นบ้านอะไรนะ
เสี่ยชิด
ด้วยนะครับ
บ้านคอนเทนเนอร์ก็ได้
นะฮะ
ครับผม
นะครับ
จะปลูกบ้านหลังใหม่นะฮะ
อาจจะเป็นบ้านสองชั้น
โครงการบ้านหลังที่3
ครับ บ้านหลังที่สามปลูกใหม่นะฮะส่วนที่กกอกจะยกไปอุดรนะฮะ
อ๋อจะยกไปอุดร
อืม ใช่
หลายหลังเลยเนาะ
เพิ่งรู้นะนี่ว่าจะไปอุดร
มีบ้านหลายหลังเนาะ
ผู้เดียวอยู่กะ
อ่า
มันบ่แม่นโครงการของข่อยอนาคตต่อไปข่อยจะไปเปิดโฮมสเตย์อยู่อุดรข่อยก็มีตอนนี้ข่อยมีแห้งสร้างข่อยก็สร้างไว้เทื่อละหลังเทื่อละหลังสร้างหม้องนั้นหม้องนี้นะมันก็หลังนี้ก็อาจจะยกไป
อ๋อ อืมแล้วก็ยกไปพุ่น เออ ทำโฮมสเตย์
มันก็เป็น 3หลังเห็นบ่ล่ะเป็น3 หลังเป็นโฮมสเตย์สร้างเพิ่มอีก
อืม
เออ
2หลังก็เป็น 5หลังก็อยู่ได้แล้ว
ครับ เออโฮมสเตย์แล้วก็เห็ดบ่อตกปลาเนาะอ้อมอืม
นั่นน่ะหน้าบ้านน่ะบ่อตกปลาหน้าบ้านนะ
ความคิดดี
อืม ความคิดดีนะพี่ชิดนะฮะ
ความคิดดี
อ่า
เพราะว่าเราสร้างไว้แล้วเราอยากสร้างอีกเรามีอนาคตต่อไปว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวทุกอย่างมันจบไปแล้วมัน ธรรมดางานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลา
ใช่
ครับผม
มันต้องมีวันนั้นอยู่แล้ว
ผมก็ต้องยกไปเพื่อที่ไปทำโฮมสเตย์เป็นของตัวเอง
อือฮึ
พิชิตมีเบรกอยู่ในหัวสมองแล้ว
สุดยอด
ข้อยก็มีแบบข้อยยังว่าได้ให้ตั้งต่ำมาเบิ่งเนี่ย
อืม
พ่อจะเฮ็ดจังไดได้ อาจจะออกแบบเป็นแบบบ้านน็อกดาวน์นั่นแหละแต่ว่าสามารถยกได้แล้วก็เป็นแบบหลังเล็กๆคือห้องนอนเดียวห้อง3x4หรืออะไรก็แล้วแต่ ไป
ทำแบบง่ายๆนี่มันยังเล่นได้
เอาแบบง่ายๆแล้วเราอยู่คนเดียวด้วยไง
อืม
นอนคนเดียวมันไม่ใช่เรื่องยาก
บ่คือจะเอาคู่แหละ บ่คือจะเอามีคู่
คู่กันนอนทับกันบ่ได้นอนอัน นั่นเด้บ่ได้นอนข้างกันเด้นอนทับกัน
ไม่อย่านอนข้างเดียวนี่
อืม <laughs>
เดี๋ยวเอาแต่ทับอย่างเดียวบ่ได้นี่
ไม่ทับอย่างเดียวเนาะคุณนะ
ตาจะโคมอย่างเดียวเนาะ
เอ้ย
ปานกบฝนตกเอาแล้ว
เฮ็ดเฮือนมากกันสนั่นนะเนาะ
เจ้าเปิดไฟปุ๊บช่างตั้มเจ้าเปิดห้องให้ช่างตั้มช่างตั้มไปเลยนะจะบอกให้
นะก็นี่ครับอัปเดตสีช่างใหม่นะครับนะ
เอา ไป
ไม่เทพื้นนะฮะ ยกไปสร้างใหม่เลยนะ FC นะฮะ ก็เป็นบ้านหลังที่3นะฮะของพิชิตนะฮะ
เนี่ยหัวหน้า
ก็มาดูบรรยากาศทุ่งนากันบ้างเนาะ นี่ทุ่งนานี้ต้อง ยกความดีความชอบให้พี่เสือนะครับนะ
ถอนหญ้า
แต่ละวันพี่เสือน่ะ ขยันมากถอนหญ้าเนี่ยนะครับ FC เนี่ย ขนาดนาผมอยู่บ้านผมทิ้งนาเพื่อที่จะมาทำ YouTube เนี่ย ไม่มีเวลาลงไปดูเลยวันนี้ก็ไม่ได้ไปดู
ไม่มีเราไปถอนหญ้าใช่ไหม
ไม่รู้หญ้ากับข้าวนี่ไม่รู้เป็นยังไงบ้างตอนนี้นะฮะเป็นห่วงหญ้ามากนะฮะ เพราะว่าปีที่แล้วผมก็กินข้าวกับหญ้าใส่กันนะเม็ดหญ้านะฮะ เพราะว่ากว่าจะหมาได้ก็ต้องเก็บนั่งเก็บเม็ดหญ้าตอนนี้ไม่มีเวลานั่งเก็บนะฮะ
นี่ไอ้ต้นน้อยๆมันเริ่มขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะเพราะคราวที่แล้วเราถอนไอ้ต้นใหญ่ๆออกมา
อืม ครับ
นะไอ้ต้นน้อยๆมันขึ้นมานะมันแอบอยู่นะทุกคนดูนะนี่
มันคล้ายๆต้นกกเนาะต้นกกต้นเสือเนาะแต่มันไม่ใช่นะมันต้นเล็กกว่า
มันคมนะ
มันคมนุ่ม
มันคมนะมันเป็นคม
เวลาดึงเนี่ย
ใช่ใช่
มันเป็นสามเหลี่ยมเวลาถอนต้องระวังต้
ต้องระวัง เนี่ยใบมันจะคม
อ่า
องใส่ถุงมือ
ต้องใส่ถุงมือเนาะพี่เสือเนาะมันคมมันบาดมือนะ FC
ใช่ต้องระวังต้องใส่ถุงมือนี่ถุงเท้า
เพราะมันบาดมือ
อ่า จะสังเกตว่า
เมื่อกี้เขามาส่องดูรายการผมมาไม่ทันเนี่ยฮะ
ต้นข้าว นะก็มาดูบ้านนี่แหละนะฮะ มาอัปเดตไง
ว่าจะทำยังไงเหรอ
มาอัปเดตบ้านว่าเออเป็นยังไง
ว่าลุงจิมจะหันหน้าไปทางโน้น
จะหันหน้าไปทิศไหน
จะหันหน้าไปทิศไหน
นี่แหละไปทางทิศเหนือทิศเหนือทุ่งนานี่แหละพี่ชมวิว
หันหน้าไปทุ่งนาลุงจิมจะหันหน้าไปอยากดูสวนยาง
ก็สรุปว่าจะหันหน้าไปทางว่างั้นเถอะ
ใช่ที่เหนือนี่แหละแต่ที่จริงเหนือจริงๆมันจะเป็นที่จริงเหนือมันจะเป็นมันจะเฉียง
อ๋อหันหน้าไปทางทิศเหนือ มันจะออกเฉียงเฉียง
คืนนี้พ่อ
เฉียงแต่ก็ได้
ใช่
ฟื้นจะ
อยู่
ครับผม
นอนที่นี่วันนี้พ่อฟื้นนอนอย่างนี้ทั้งวันเลย
นะ โอ้พอฟื้นนอนนี่เหรอวันนี้อุ้ยดี
อ้าวจริงเหรอ
ทั้งวันเลยนอนทั้งวันเลยแกเพิ่งลุกออกไปเมื่อกี้พวกเรา
จัง ก็ โอ้ก็ดีก็ดีแล้วได้บ้าน
อ้าว
ได้บ้าน
นึกว่าไม่มีใครอยู่
พ่อฟื้นนอนอยู่ในนี้นะคะ
พอฟื้นนอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
นอน
เขาบอกว่า
โอ
อยู่ตรงนี้เอง
โหลดคลิปอย่างดี้เลย
มานอนเฝ้าบ้านนะฮะ
สัญญาณเป็นยังไงครับแถวนี้
สัญญาณดี
สัญญาณอินเทอร์เน็ต
ดีกว่าเดิม
โอ
อ้าวเพราะมันสูงไง
้
มันสูง
มันสูงขึ้นจากพื้นมาหน่อยนึงนะฮะทุกคนดูนะครับ
อากาศก็ดีเนาะ
นะฮะ
เห็นว่าอัปเดตว่าจะยกลงพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้นะครับ
รอเลิกเหมือนกัน
ยกลงพรุ่งนี้นะฮะเนื่องจากว่าเครนก็จะมาพรุ่งนี้นะฮะมายกองค์ปู่แล้วก็ได้เลิกที่จะยกบ้านของลุงจิมลงมาด้วยนั่นเองครับผมนะครับ
อืม ครับ ใช่
แต่จริงๆแล้วลุงจิมไม่ต้องเทพื้นก็ได้นะ
ก็ ใช่ที่จริงไม่ต้องเทก็ได้
ใช่ไหม เพราะที่กกอกลุงจิมก็ไม่ได้เทพื้นแล้วก็บ้าน
ที่จริง
จะเททำไม
ลุงจิมก็จะมีเนี่ย
ที่จริงหลายๆคนอยู่กกอกเราก็ไม่ได้เทเนาะ
เห็นไหมบ้านลุงจิม
ก็
แล้วแกเทแล้วแกจะมาปักหลักแบบ
ก็จะมี เนื้อเสาด้วยนั่นครับผม
อ่
ไหนนี่
เสาคืบครึ่งนะฮะ
หล่อปูนอ้อมหรือเปล่า นะครับ
น่ะ หล่อปูนติดปูนอย่างนี้เหรอ
ก็ คนที่มีบ้านอยู่แล้วนะฮะที่จริงไม่ต้องเทก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้พื้นตรงนี้แต่ถ้าเทก็ดีมันจะได้ไม่เป็นขี้โคลน มันก็ทำความสะอาดง่ายอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของบ้านแล้วกันเนาะ
เพราะว่าข้างล่างมันไม่เข้าไปเราเข้าไม่ได้แล้วถ้าตั้งแบบนี้เราเข้าไปทำความสะอาดไม่ได้อยู่แล้ว
เราอาจจะเอาไว้เป็นที่เก็บของนะยายสมร
นี่นะครับอัปเดตบรรยากาศล่าสุดนะจากทุ่งนา
แก
เป็นที่เก็บของได้ข้างล่าง
ไม่แกจะทำสูงขนาดไหนเรายังไม่รู้
ก็สรุปว่าลุงจิม
อ๋อรอดูเนาะเจ้าของบ้านเนาะ FC เราก็ไม่รู้กับเพื่อน
เรายังไม่รู้เลยว่าแกจะเอาสูงแค่ไหน
แต่ว่าเทหรือไม่เทก็ได้ขึ้นอยู่กับงบประมาณเจ้าของบ้านแล้วกันเนาะอันนี้เราก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ
จากเสือปัจจุบันทีพีปิดทีพี
อาจจะถูกจะผิดก็ต้องขอกราบขออภัย FC ด้วยนะครับ
ครับผม สี่คนพัก
ก็ ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านว่าอยากจะเทเพื่อความสวยงามมั่นคงนะฮะ เพราะว่าอยู่กกอกไม่เทก็ได้เพราะบ้านน็อกดาวน์แต่ละหลังที่กกอกไม่ได้เทพื้นเป็นเหล็ก ตั้งลงไปเลยนะครับนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์อดิศรแฟมิลี่
อัพพีซี โอ้ยอยากกินอันนี้นะอยากจะกิน
บ่าวสอนบ้านจับประดงเหนือแล้วก็นุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับนะฮะฝากที่พีคอฟฟี่ด้วย 0927947526 ครับผมสวัสดีครับ
ลุงจิมแกได้ 100,000 วิว